สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี หาเลาะยิงปลาครับผม นี่นะครับ ไม้นะครับ ไม้ก็อยู่ สะพานครับ สะพาน ตำแยไปหาบันซาดนี่นะครับผม พูดแล้วครับบันซาดครับผม ทางนี้ไป ปลายนารีสอร์ทถ้าจำไม่ผิด ครับนี่ครับทางไปบันซาดครับผม โอ้ เอา โอเคครับ นี่ครับ สมัยน้อยก็ยิงอยู่ฝั่งตรงข้ามผมได้ครับปูน เห็นค้อนบ่ครับนี่ครับ ยิงมาแล้วครับ ย่างมาเอาปลาครับผม ติดตามครับติดตาม มาลงเอาปลาครับผม ป๊าด พี่น้อง เบิ่งนี่ ยกขึ้นมาเดียวบักหอยจูบไหมครับ บักหอยจูบ พี่น้องครับ ปลามาแล้วครับผมพูดอะ ปลามาแล้ว จังไรค่อยเดียวได้หรือเปล่า โอ้เสียกับย้อนมากว่าได้ ปลากระตัวใหญ่ครับโอ้ ปลาตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่ พี่ครับ พี่น้อง ปลาปะ โอ้ ไม่ขอแจะลูกดอกแป๊บนึงครับ ขั้นหนึ่งเดี๋ยวนะ มาแล้วครับพี่น้อง บักไงเลยครับโอ้ <laughs> นี่นะครับ โอเคครับ ขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้นะครับผมหมานแล้วครับหมานนะครับได้ต้มแล้วครับ ไม้ก็อยู่ห่วยหลังโรงงานนะครับผม ทางนี้กับบ้านซาดครับผมบ้านซาดอำนวย ทางผลบ้านตำแย่ครับโอเคครับหวัดดีครับ เอฟ ซี